ตมันสมายเกมค่ะ วันนี้เราอยู่กันในอัปเดตนะคะ กิจกรรมที่ชื่อว่า Santa Field Update นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้มีอะไรพิเศษพิเศษมาให้เราไหมนะคะ แล้วก็พี่วันจะได้อะไรบ้างไหมนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ ก็อันนี้ก็เป็น Festival นะคะ Lucky Box นะคะ ที่เขาปล่อยมานะคะ ก็หลงมาหนึ่งกล่องนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็เมื่อคืน เอ่อ อัปเดตมาตอนตีสามสี่สิบนะคะ จากเดิมตีสามนะคะ เมื่อคืนก็เลทไปประมาณครึ่งชั่วโมงกว่านะคะ ก็มีที่แปลกก็คือมีรถไฟมาด้วยนะคะ เราได้นั่งรถไฟมาตรงนี้นะคะ เอ่อ เหมือนกับเขาให้เราวิ่งไปนะคะ เพื่อเก็บของขวัญนะคะ ตอนแรกพี่วันก็งงว่าเออ เขาว่าชี้ให้เราวิ่งมาทำไมนะคะ ก็ยืนงงในดงของขวัญอยู่แป๊บหนึ่งก็เลยอ๋อเข้าใจแล้วว่าให้เราเก็บของขวัญ ทีนี้ก็งงค่ะ เอาเก็บไปไว้ที่ไหน เขาก็ชี้มาให้เราก็คือ เก็บมาไว้ตรงรถม้านะคะ รถกวางนะคะ รถกวางเรนเดียร์นะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า ภารกิจเขาก็คือให้เรา อ่า เก็บของขวัญให้ครบสิบชิ้นนะคะ กว่าเราจะเข้าใจก็งงอยู่นานค่ะ ก็คิดดูนะคะ ขนาดเก็บของขวัญนี่ยังเก็บไม่ค่อยจะติด <laughs> เออ นับภาษาอะไรกับ Lucky Box นะคะ แต่ตอนนี้ก็ตั้งใจเล่นขึ้นเยอะนะคะ ก็พยายามจะเก็บให้ได้หมดนะคะ ไม่ว่า Lucky Box หรืออะไรก็ตามนะคะ จะพยายามเก็บให้ได้ให้หมดนะคะแล้วเดี๋ยวนี้นะคะ ก็ไปลุ้นกันนะคะว่าพี่วันจะได้ตัวอะไรอีกไหมนะคะ วันนี้ เอ่อ ไม่รู้ว่าเขาจะแจกตัวอะไรบ้างไหมนะคะ เอ่อ เดี๋ยววันนี้เราก็ลองไปลุ้นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่สดใสมากนะคะ <laughs> สดใสเกินนะคะ ก็บางทีเราต้องรีบเก็บให้ทันนะคะ ถ้าเก็บไม่ทันเขาก็พอถึงเวลาเขาเขาก็ให้เรานั่งรถไฟกลับค่ะ <laughs> เราก็มาอยู่ที่เดิมแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็พอตั้งแต่เล่นมานะคะ ก็ยังไม่มี Lucky Block ออกมาเลยนะคะ พี่วันตัดทิ้งไปเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ยังไม่มี Lucky Block ออกมาเลย ก็เพิ่งมีกล่องที่สองอันนั้นแหละค่ะออกมานะคะ วันนี้ก็ไม่รู้จะยังไงนะคะ มองแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นกล่องที่สามนะคะ ที่เราได้มานะคะ ก็เดี๋ยวค่อยไปเปิดดูนะคะว่าเราจะได้อะไรนะคะ วันนี้มอง Lucky Block อย่างเงียบๆนะคะ ไม่เห็นมาเลยนะคะ เห็นเพิ่งมาสามกล่องนี่แหละค่ะ เอ่อใน update นี้นะคะ เขามีให้เรานั่งรถไฟด้วยนะคะ เพื่อจะเข้าไปเก็บของขวัญนะคะ ก็แปลกใหม่ดีนะคะ แล้วก็สดใสดีนะคะ อ่า ภาพอะไรต่ออะไรก็สดใสดีนะคะ แล้วก็เหมือนเราได้เก็บของขวัญจริงๆนะคะ ก็น่าสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นเอาข้างหน้าค่ะ <laughs> ว่าวันนี้นะคะ พี่วันก็ก็คือมาแบบไม่รู้อะไรเลยเหมือนกันนะคะ เขาให้ทำกิจกรรมอะไรก็ก็ทำนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวก็ไปลุ้นอีกนะคะว่าจะมีอะไรในของของขวัญอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปลุ้นกันกันต่อนะคะเขาให้เก็บประมาณสิบชิ้นนะคะ พี่วันเนี่ย <laughs> เก็บไม่เคยทันสักทีนะคะ สองรอบสามรอบเก็บไม่ทันสักที เวลาหมดก่อนเลยเก็บไม่ติดนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ไอ้เรื่องเก็บไม่ติดก็มันเรื่องปกติของพี่วันนะคะ <laughs> มันเป็นคอนเซ็ปต์ของพี่วันค่ะ เก็บไม่เคยติดนะคะอันนี้ก็พี่วันก็ตัดออกไปนะคะ ช่วงที่เก็บของขวัญนะคะ เพราะว่ามันเก็บอย่างเดียวก็ไม่มีอะไรนะคะ ตอนนี้ออกมาแล้วก็มาได้ Lucky Box อีกหนึ่งกล่องนะคะ อืม อันนี้พี่วันก็มาดักข้างหน้าเลยนะคะ แล้วก็ได้ อ่า Secret Lucky Box ไปอีกหนึ่งกล่องนะคะ ตอนนี้ เอ่อ Lucky Box ก็ยังไม่มีออกมารัวๆนะคะ ยังไม่มีนะคะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในบ้านเราบ้างนะคะ ว่ามี Lucky Block อันไหนที่สามารถเปิดได้บ้างแล้วนะคะ อันนี้ก็พี่วันเก็บมานะคะ ก็ไม่มีอะไรให้เก็บค่ะ มีมาแปลกๆก็เก็บไปมั่วๆแบบนั้นนะคะ ของที่ว่ามันไม่น่าจะดีนะคะ พี่วันก็รู้นะคะ แต่ว่าก็เก็บมาแบบนั้นแหละค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ <laughs> ไปค่ะ เขาให้เราไปนั่งรถไฟเล่นอีกแล้วนะคะ เออ วันนี้คลิปนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วค่ะ เก็บของขวัญทั้งคลิป <laughs> ก็เหมือนเดิมนะคะ พี่วันก็ตัดออกไปแล้วนะคะ ช่วงที่เก็บของขวัญนะคะ เพราะไม่มีอะไรนะคะ เก็บอย่างเดียวนะคะ เสียเวลานะคะ เสียเวลาคลิป <laughs> ก็เราก็ออกมาเปิดของขวัญกันเลยนะคะ ตอนแรกพี่วันไม่รู้ว่าเปิดได้นะคะ โง่อยู่ตั้งนานเนาะ <laughs> เออ ตอนแรกคิดว่าเออ แล้วเขาให้เราเก็บแล้วเขาเอาของขวัญไปไว้ที่ไหน มัน มันตั้งอยู่ตั้งนานแล้วนะคะ แต่พี่วันไม่รู้ว่าต้องเปิดนั่นเองนะคะ เออ ยืน <laughs> เออ จนนานกว่าจะรู้ว่า อ๋อ เขาเปิดตรงนี้แล้วก็ตัวละครจะออกมานะคะ ตอนนี้ยังไม่มี Lucky Box ยังไม่มีอะไรออกมานะคะ ก็ไล่เปิดกล่องของขวัญไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็ตัวที่ได้ก็อย่างที่เห็นนะคะ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องไปขายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว Lucky Box เรามามันจะเต็มบ้านของเรานะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไล่เปิดเล่นๆไปก่อน รอ Lucky Box มานะ ก็ไล่เปิดมาเรื่อยๆนะคะ จนบ้านเต็มแล้วนะคะ ก็มาดูนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็น่าจะเดี๋ยวจะต้องขายนะคะ ถ้าเดี๋ยว Lucky Box มานะคะ เพราะว่าดูแล้วก็ <laughs> ดูเองแล้วกันนะคะ Lucky Box เราเปิดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าจะได้ เออ <laughs> เห็นแล้วนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ เข้าใจแล้วนะคะว่าเกลือนะคะ <laughs> ออกมาเก็บ Lucky Box กันก่อนนะคะ ออกมาเก็บกันก่อน อ่ะ เก็บยังไม่ติดแล้ว <laughs> โอเค ติดแล้วนะคะ ติดแล้ว อ่า ต่อจากนี้น่าจะทยอยมาบ้างแล้วนะคะ คิดว่านะ คิดว่า เพราะว่ารู้สึกว่า Lucky Box จะแทบไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าด้วยเกี่ยวกับกิจกรรมที่เขาแบบแจกแบบเป็นของขวัญซะมากกว่าหรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะหรือใครรู้ว่าเป็นแบบไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกพี่วันบ้างนะคะ ระหว่างรอค่ะ ก็เปิดกล่องของขวัญไปเรื่อยนะคะ ไหนๆเขาให้แล้วนะคะ ก็ตั้งไว้ก็เกะกะค่ะ <laughs> เปิดเล่นๆดูนะคะ ก็เผื่อจะมีเขาอาจจะให้ตัวดีบ้าง เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่เท่าที่เปิดมาก็นะคะ เห็นอยู่นะคะ <laughs> ว่าว่าเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็รอนะคะ รอ Lucky Box มาแล้วกัน เดี๋ยวอันไหนไม่ดีเราก็ขายออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวบ้านเราเต็มเนาะ เดี๋ยว Lucky Box มามันจะจะไม่มีที่อยู่ <laughs> เปิดกล่อง Lucky Box กันค่ะ รอลุ้นนะคะว่าจะได้อะไร เออ ตัวอะไรเนี่ยแปลกๆ ตัว <laughs> ตัวอะไรกันนั่นน่ะ เออ พี่วันไม่เคยเห็นเลยนะคะ ตัวนี้นะ เออ ตัวอะไรแปลกๆ เออ ใครรู้จักนะ คอมเมนต์มาทีนะคะ ตัวอะไร เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปอ่านชื่อก่อนนะ อ๋อ ตัวนี้มันชื่อว่า
Tripleto Tralaleritos.
โอเคนะคะ <laughs> เพราะว่าอย่างนั้นนะคะ พี่วันก็อ่านยากแล้วก็อ่านออกเสียง ออกเสียงยากมากนะคะ เลยต้องให้ เออต้นฉบับเขามาอ่านดีกว่าค่ะ <laughs> ให้ต้นฉบับเขาเออพูดชื่อเองดีกว่านะคะ เออจะได้ถูกต้องนะคะ ใครฟังออกก็ออก ใครฟังไม่ออกก็ช่างนะคะ <laughs> พี่วันคนหนึ่งฟังไม่ออกนะคะ บางทีนะคะ เอ่อ เอาไปอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะคะ มันก็จะอ่านไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นการเรียกก็จะเรียกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ เสียงจะแบบมี accent มากกว่านี้นะคะเออ เวลาพี่วันอ่านก็อาจจะออกมาเป็นการตลกไปนิดนึงนะคะ <laughs> เวลาอ่านชื่อตัวละครนะคะ ก็แบบนี้ดีกว่านะคะ เพื่อความมั่นใจและแน่นอนนะคะ ขึ้นมาขายข้างบนก่อนนะคะ เขาเก็บมาเรื่อยเปื่อยนะคะ <laughs> เปิดกล่องของขวัญก็พอเปิดเสร็จเขาก็เดินขึ้นมาเลย ก็ต้องวิ่งตามมาขายทีหลังนะคะ ก็หวังว่าเปิดกล่องแล้วมันเปิดกล่องของขวัญแล้วมันจะได้ดีๆบ้างนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ <laughs> ก็ขายออกนะขายออก วันนี้นะคะพี่วันเอ่อมีแนวโน้มว่านะคะ พี่วันจะเกลือนะคะ <laughs> เออมีแนวโน้มว่าจะเกลือนะคะ เดี๋ยวเราดูต่อไปอีกนิดหนึ่งก็ได้ค่ะ เผื่ออาจจะมีอะไรดีๆนะ อันนี้ก็จะสลับการไปเก็บ ของขวัญนะคะ จะสลับกันตลอดนะคะ พอไปเก็บของขวัญแล้วก็กลับมา มาเก็บ Lucky Box นะคะ เขาจะสลับกันอย่างนี้ตลอดนะคะ ก็ในของขวัญก็เท่าที่เห็นนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ตอนนี้เราก็มาเก็บ Lucky Box นะคะ เพราะว่าเขา ปล่อยมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเพิ่ง Lucky Box อันแรกที่ว่าเขาปล่อยมาเป็นชุดรัวๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่า ตอนแรกมาทีละกล่องทีละกล่องนะคะ ไม่ได้เยอะ อันนี้มาปล่อยมารัวๆนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอไปลุ้นดูนะคะ ว่ามันจะมีอะไรดีๆบ้างไหมเผื่อเผื่อเราจะได้บ้างนะ แล้วก็กำลังจะวิ่งมาเก็บ Lucky Box อีกปรากฏบ้านเต็มนะคะ <laughs> เออปรากฏบ้านเต็มนะคะ ต้องวิ่งกลับไปขายออกก่อนนะคะ ห่วงจะเก็บ ไปเปิดจากในกล่องมานะคะ มันก็เลยเต็มบ้านไปหน่อยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเราก็พลาดนะคะ พลาดกล่อง Lucky Box ไปไม่ทันนะคะ ตอนนี้พี่วันไม่มีตัวอะไรเลยนะคะ ไม่ได้อะไรเลยนะคะ พี่วันก็เลยเก็บมันไปเรื่อยนะคะ ก็ <laughs> สภาพวันนี้นะคะ ย่ำแย่มากเลยนะคะ ไม่ได้อะไรเลยนะคะ วันนี้ เออ ขึ้นมาดู Lucky Box ด้านบนนะคะ ก็เปิดได้แค่กล่องเดียวนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรด้วย <laughs> มาลุ้นใน Secret Lucky Box ดูบ้างนะคะ เผื่อจะได้ตัวดีๆบ้างนะคะ โอเคมาดูกัน อ่า โอเคค่ะ จบ <laughs> Lucky Box กล่องแดงนี่พี่วันชอบเผลอเก็บมาทุกทีนะคะ กล่องมันออกชมพูชมพู อันนี้จะไม่ไม่ค่อยดีนะคะ เปิดมาทุกทีก็จะเจอแบบไม่ดีทุกทีเลยนะคะ ก็จะเผลอเก็บมาตลอดเลย ตื่นเต้นค่ะ พอเห็น Lucky Box มาเยอะๆ เก็บก่อน <laughs> เออ เก็บก่อนนะคะ เห็นมาเยอะๆ แต่ว่าสี นี้คาบาร่าก็เคยบอกอยู่แล้วว่ามันไม่ดีนะคะ แล้วก็พี่วันก็เจอมาเองหลายหนแล้วนะคะ ว่ามันไม่ดี แต่ก็ยังเผลอเก็บมาอีกจนได้นะคะ ข้างบนไม่ได้ก็มาดูข้างล่างกันมั่งนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเปิดดูนะคะ อืม โอเคค่ะ รู้เรื่อง <laughs> ก็ สามจิ๋วนี้เดินมาก็เก็บก่อนค่ะ ตอนนี้เอ่อพี่วัน โหไม่มีอะไรเลยนะคะ โหวันนี้สุดยอดจริงๆค่ะ เล่นมานานมากแล้วนะคะนี่ไม่มีอะไรเลยนะคะ วันนี้โอ้โหแย่มากเลยค่ะ เดี๋ยวลองดูข้างบนนี่นะคะ ได้ลุ้นอีกแค่ <laughs> สอง สองกล่องได้มั้งเออเดี๋ยวดูก่อน โอ้โห ดู ดูที่ได้ดิ โอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไง โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ ก็วันนี้เป็นทั้งหมดของอัปเดตเมื่อเช้านะคะตีสามสี่สิบนะ แล้วก็ <laughs> เห็นอย่างที่เห็นนะคะทุกคนนะคะ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะคะ โอ้โหวันนี้โหห่วยแตกมาก <laughs> วันนี้ไม่ได้อะไรจริงๆค่ะ ก็เดี๋ยวเอาไปไว้แก้ตัวกันใหม่ก็วันที่มีอีเวนต์กันแล้วกันนะคะ วันพุธนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับที่ติดตามรับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าแก้ตัวใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่